ใส่แมทก่อนนะคะท่านผู้ชม
เขาอยู่เด้อเลขเด่นหน้าเลขเด่นหลังเกือบเขาเออเขาเลขหน้าเกือบแตกคุณเด้
เขาเขาฮอดเลขอันเลข เลขหน้ากับเขานะคะท่านผู้ชมเนาะเขาเล่นศูนย์แต่ว่าเฮากะ
อ
ให้กำลังใจเซียนเพิ่นคือเก่าเพิ่นว่าเลขเพิ่นนั่นบ่เข้าเพิ่นว่าก็เข้าอยู่แล้วเขาเด่นศูนย์เนาะ ท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมเฮากะมาลุ้นต่อเนาะ
อืมอืม นี่เด้อเขาเลขหน้าเด่นศูนย์
โอ้ เขาจะเลขหน้าบ่
แปดเข่านะฮะ อ่า ป้าเพิ่นให้ศูนย์สามเออเนาะท่านผู้ชมขาเบิ่งนะ ตัวเลขเพิ่นตัวเลขเสี้ยนนะคะหลุดกับบ่ได้หลุดกันแต่ว่าช่องแอดเร่บ่มีดอก มันคนอันนั้นซื้อบ่เพิ่นเว้าลิ้น อ่ะเพิ่นก็ดีดีเพิ่นก็ให้คือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ
เอา แนวทางเนาะนะคะเอาเอาเอาทางนี้ก็ได้
เออเฮ็ดสูตรเพิ่นละปวดหัวเถอะเด้อท่านผู้ชม
เอาจังเฉียงๆในจังหน่อยนะคะท่านผู้ชม
อืม
ก็เขาเนี่ยแหละเขาเรียนศูนย์เนาะนะคะ
อืม
เขาเรียนศูนย์แต่ว่ามันเพิ่นจับพวกเขา
เต้นนี่ก็รูดวิ่งเนาะผู้เพิ่นผู้เพิ่นอันนั้นก็
อืมแต่ว่ามันก็เขา
รูดเนาะแอดเขียว
อืม
ก็จะได้อยู่ล่ะผู้ใดแล้วแต่บุญวาสนานำเด้อท่านผู้ชมค่ะนานาจิตตังเนาะ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นดีดีเพิ่นว่านานาจิตตัง
มีเข้ามีหลุดเด้
เพิ่นก็สิเป็นตาเข้าใจทางโลกอยู่ดอก
อนะคะท่านผู้ชม เด่นหาเด้องวดนี้ท่านผู้ชมเลย หามาอีกแล้ว ห้าสาม ส่วนมากอันเลขเด่นมันนี่เขาดีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับหลายตัวเนาะเพิ่นจับแค่สองตัว
เออห้าหก ตรงกันกับปูเลยเมื่อกี้นี่ปูปลาขาว นั่น นั่น ก็จะเข้ากันไปเบิดต้นได้ก็ได้ แม่นเด้อเนาะ ว่ามันถือกันกับสูตรที่ว่าสูตรไงหกเด้ หกกับสี่นี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะ อ่ะ ใบให้เดินหาก็หกเด้อท่านผู้ชมค่ะเลขจับวินเพิ่นเบิ่งดีๆเด้อ แปดห้าหนึ่งหกสาม เป็นในส่วนของเอ็ดเขียวถือกันบ่น่ะ
อืม
นี่บ่
มันค่อยเด่นเจ็ดก็เด่นห้า
อืม นั่นเด้ก็หาเพิ่นก็หาหกหาสาม แปดห้าหกห้า สิบสาม ฟันขาด
จวดๆนะคะ แล้วเป็นใบเดียวดีเนาะเราเป็นใบอีเนาะนี่
อืม เพิ่นเป็นใบอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหูบ่ได้ยินนำเนาะแอดเขียวแม่นบ่
อืมเราเป็นมาแต่เกิดมัน
เพิ่นเป็นมาแต่เกิด
แต่ว่าเรามีพรสวรรค์ตัดผมอ่าตัดผมเป็นสร้างซ่อมทีวีแล้วก็ซ่อมอ่าแล้วก็ติดตั้งอาจารย์นั้น
อืม อืม
จาน
ดาวเทียม
จานดาวเทียมนะคะแล้วก็มีเครื่องทีวีผู้ใดห่างหรือผู้ใดพังนี่เบิดบ้านนี่ก็ต้องมาเอื้อนเราคนเดียว
แล้วก็ เออมาซ่อมนำเรา อืม
แล้วเราก็สามารถซ่อมได้ทั้งที่เราอ่าเว้าบ่ได้แล้วก็
อืม
เราเป็นใบเนาะความสามารถเราหลายอีดีท่านผู้ชม
เอาเอเขียวคือเป็นสีงามมาไปดำหน้าจังได๋คืองามขึ้น
อย่างว่าแล้วก็มาที่นี่อัน
อืม
ที่เว้าความสามารถของเพิ่นนำเนาะเพิ่นติดตั้งจานอันนี้แหม
อืม โอ้ยเพิ่นวาดรูปงามแท้
วาดรูป
เนาะ
ก็งาม
บางคนที่อั่นเคยเห็นคลิปก่อนๆเฮาเคยถ่ายลงให้เบิ่งอยู่เนาะ
อืมเคยถ่ายเพิ่นเนาะ
ป๊า
เป็นสร้างตัดผมวาดรูปแล้วก็
ด วาดรูป
ตัดอ้อติดตั้งจานอิหยังเกาะจานดาวเทียม
อืม
แล้วก็ทีวีห้างดูบ่ได้ก็ต้องมาเรียกเล่านะคะไปจูน
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเออเพิ่นยกโป้ยกปล่อยให้เบิ่งนำนะเมื่อกี้นี่
บางเที่ยเขาเจ้าก็มาเอื้อนเราฮอดบ้านเราไปบ่ถึกนะคะท่านผู้ชมเอารถมารับเอาเราไปจังสิไปได้เด้อทีวีผู้ใดห่างก็ได้
อืม
<laughs> จานดาวเทียมเราเก่งเนาะความสามารถอันหลายอีดีนะคะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ละบัดนี้
อืม อ่ะเพิ่นขอปอกๆให้เบิ่งนะคะเบิ่งตัวเลขของเพิ่นก่อนเนาะ
อืม นี่แล้วนะคะท่านผู้ชมเด่นนั่นเด่นหกกับหกหก เขาก็รูดเอาเล่นหาวิ่งหกก็ได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามนะคะ หกห้าหนึ่งสามหกห้าแปดห้านะคะก็จักสีมาตัวใดนะคะเลขก็ได้เนาะมันทั้งไปจังใดบู้ช่วงนี้
อืม ขึ้นอยู่กับดวงนำล่ะ
อืมอยู่กับดวงนั่นนะคะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่าการ เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นคิดแล้วเพิ่นเพิ่นปวดหัวเห็นว่าเอออันใดอีกบัดนี้นี่บ่เด่นสุดๆโอ้เพิ่นให้เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมสิบสาม หนึ่งสามเนาะนะคะ
อืม
แต่ว่าเฮาก็เอาตามตามสูตรเซียนเพิ่นนี่แหละเพราะว่า เพิ่นให้มาเด่น อ่าเพิ่นมักเพิ่นมักสุดๆส่วนส่วนตัวของเพิ่นนะคะเห็นบ่เพิ่นมักหนึ่งกับศูนย์เนาะงวดนี้เพิ่นมักสาม แล้วเพิ่นมักหกแหม่ลืม เฮาก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนอ่ะเออ
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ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 โอ้ยนี่เพิ่นมักหกห้า
อันนี้ อันนี้เลขต้นบักม่วง้
โอ ยนี่
เออ
นี่ได้หกห้านะคะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เฮาก็เอาไปเป็นอันแนวทางแคปหน้าจอไว้เนาะนะคะ
ก็ดีใจสะดอก
เออส่วนสำหรับตัวเลขอันเออ เออหกห้าโอ้คนชอบหกออนหกห้าบ่
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชม เด่นหาเฮาก็ไปดูเอา เฮาก็ไปวิเคราะห์ซะก่อนเนาะก่อนจะลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงมาเอเล่เพราะว่าบางเทื่อก็
อ่า
มีเข้าไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมเฮาก็ หกนี่ก็หกสามหกหก หกหนึ่งแล้วจับอยู่บ่แม่นี่เลขตารางวินเพิ่น
อืมแต่ว่าเลข
บางเที่ยก็เข้าเลขหน้าเด้อท่านผู้ชมเลขเซียนใบ้ก็เข้าหกตัวหน้าเนาะ
เนี่ย สังเกตว่าหกเดือนเด้
อื
พอหกเดือนแล้วแมันบ่
ม
จะมาเบิ้ลเบิ้ลแล้วจะจังจะหลุดไประวังนะคะระวังเบิ้ลนำนะ
ระวังเบิ่นเด้อท่านผู้ชมงวดนี้
อืม อันนี้เขาก็วิเคราะห์ไปนำเนาะ
อืม เบิ่นนี่แหละเบิ่นเบิ่นหกเบิ่นเบิ่นหาเนาะหาหาหกหกก็ได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าลืมเด้อ เด่นสุดๆของเพิ่นนี่ก็คืออันหก หกหนึ่งสามนะคะที่เพิ่นชอบก็คือหนึ่งสามเนาะ เขาก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม อ่าส่วนตัวเลข เออ เออ โอ้ยเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นเอิ้นเพิ่นเนี่ย อยู่วงกลมเพิ่นกัน นี่ค่ะเดี๋ยวเซียนเพิ่นนั่น เพิ่นจะวงกลมให้หนึ่งสาม หกห้าเอาตัวเด่นๆให้เพิ่นเออแล้วก็หกหก หกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่เซียนเพิ่นวงกลมให้นะคะ เออ เออ นี่นะคะมันก็มั่นใจที่เขาเซียนเพิ่นได้มาขอเลขเอียงเพิ่นอีกนะคะท่านผู้ชมเฮาก็ อ่าเป็นแนวทางนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเด้อนะคะ อ่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ สำหรับช่องหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม ส่วนหวยรัฐบาลไทยอัน กะไปเบิ่งให้นำเด้อท่านผู้ชมเอื้อยเขียวอันชาแนลนะคะ เบิ่งผู้ขาน้ำแหน่ส่งหวยไทยก็ได้ <laughs> นะคะท่านผู้ชม
ขอรัฐบาลไทยก็ปู
เออ เออเออเอออันนี้ไหม หวยนี่ไหมหวย หนึ่งสิงหาย เมื่อยเออ หวยยังสิไหม แม่ถามเราก็ได้เราว่าหวยรัฐบาลไทยเราสิปล่อยเมื่อไหร่เราวะเราคิด
อืมเดี๋ยวเราบนตารางนี่
ถามเรา
บอกเราไปเร็วๆเนี่ย
แม่นตอนเนาะ
เพราะว่าตรงกันกับอันนี่ไหม
เออบอกเราได้แม่
เลขเล่าไหม
อืม
เออ
อืมวันที่
เนอะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้มันต้องวันนั้นมันสิปิด
เออเออชนกัน
มันปิด
นี่นี่นี่อันนี้ก็ชนกันไหมนี่ชนกัน
อืม วันที่ยี่ยี่สิบห้าอันบ่
อืม
เพราะว่าอันนี้มันตรงปล่อยก็มันสิปิด เพราะเมื่อไรหันนี้ได้ทำหมดอ่ะ
นะ
อ่ะท่านผู้ชมนี่ก็แนวทางนะนะคะท่านผู้ชม วันที่เท่าไหร่แม่
โอ้ยี่หกบ่
โอ้มื้ออื่นมื้ออื่น
ยี่หก
มื้ออื่น
ยี่หกอ๋อโอเคยี่หกยี่หก เออโอเค เออนี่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 แหละเห็นนะเห็นนะนี่
อ่านะคะท่านผู้ชมเฮากะอ่ะ
นี่เห็นนะ นี่ชนกันกันเออ
เด่นหาร่องหกนะคะสำหรับหลีกเส้นใบนะคะท่านผู้ชมหาสามหาหกหกสามหกหกนะคะ หกหนึ่งสามห้าหนึ่งหกแปดสามหก หกหนึ่งหาหนึ่งแปดสามนะคะ ชุดสี่ตัวหกหนึ่ง หกห้าหนึ่งสามหนึ่งสามหกห้านะคะ อ่าขอฝากเป็นแนวทาง
ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอฝากช่องน้ำเด้อแอดเรพารวยนะคะท่านผู้ชมค่ะห้าน้อยกับช่องห้าน้อยเด้อเลยห้าน้อยเด้อ
เป็นสำเนาทะเบียนบ้าน
เรแฟมิลี่หวยรัฐบาลไทยเด้อค่ะลงไป เรื่อยๆอยู่เนาะ ของแอดเขียวกับเอียงก็ช่องเขียวชาแนลนะคะ
เอื้อยเขียวชาแนล <laughs> ตอนนี้ตนหวยไทยบ่มีผู้ใดมาเบิ่งผู้ขาเลยเด้อ
หวยรัฐบาลไทยเพิ่นนะคะกะ การ เข้าไปดูนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีเอ่อ
สูตรกระแม่นเด้เขาทุกงวดเนาะ
เอ่อสูตรสูตรเท่านี่กะกะแม่นพากันแม่นตลอดนะคะท่านผู้ชมขาสูตรนี่
อืม
เพราะว่าจะเป็นสูตรลุงใบสูตร
สารพัดสูตรเนาะสูตรยาย
เอ่อ เออสำหรับสูตรสูตรได้แล้วกันมีสูตรแอดเขียว
สูตรตะเฮง
แล้วก็สูตรใจแห้งพากันลงไปนะคะท่านผู้ชมขาของแอด
เอาไปเก็บไว้ในกล่อง
ก็เข้าไปดูแนวทางนะคะท่านผู้ชมขา
ค่ะขอบคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชม
อืม
มีโชคมีลาภสุขูทุกคนทุกคนเด้อนะคะ
ฝากช่องนะเด้อ